เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่เกม Pet Simulator 99 อีกแล้วนะครับ ก็เจอกันบ่อยหน่อยช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะมีอัปเดตทุกอาทิตย์อย่างที่บอกไปนะครับ ก็เราต้องมารีบเล่นรีบทำรีบ ไปเก็บนู่นเก็บนี่อะไรต่างๆ มากมายนะฮะ ซึ่งตอนนี้ rank ยิง 27 อยู่เลยครับ ยังไม่กระเตื้องเลยตั้งแต่มีอีเวนต์มาไม่ได้เก็บ rank เลยนะฮะ ก็ยังเป็น 27 อยู่เหมือนเดิมตั้งแต่อัปเดตมานะครับผม โอเคเรามาอัปเดตกันต่อกับการ AFK ใน ugphone นะฮะ และวันนี้ผมขอเสนอแอปเซิร์ฟเวอร์ที่เจ๋งที่สุดสำหรับการ AFK ugphone สำหรับสายฟาร์มหรือสายเปิดไข่จาก Pet Simulator 99 และเกม Simulator หลาย ๆ เกม แอปนี้ก็สามารถ AFK ได้ตามสบาย เพราะมีระบบ auto click ในตัว เราจะได้ไม่ต้องหลุดทุก ๆ 20 นาที ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม gem หรือการเปิดไข่เราก็ไม่ต้องหันมาง้อค่าไฟ และท่านใดที่สนใจก็สามารถโหลดผ่าน QR code ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลย หรือไม่ก็ลิงก์ใต้ description ก็ได้ เพราะท่านจะได้ gem เพิ่ม 488 gem เพื่อเอา gem ไปแลกเป็นส่วนลดของราคาได้ หรือไม่ก็สามารถเอา gem ไปต่อเวลาได้เหมือนกัน อ่ะตอนนี้ ugphone เขามีโปรโมชั่นนะครับ ต้อนรับ Android 12 นะครับ ลด 50%นะฮะ ก็เข้าไปตามกันได้นะครับ ราคาเป็นโปรโมชั่น Limited Promotion นะครับ ก็มีเวลาจำกัดนะฮะ มาดูกันว่าผม AFK ไปได้มาเพิ่มกี่ตัวนะครับ หลังจากรอบที่แล้วนะครับที่มีอยู่ 5 ตัวนี่นะครับเอาตัวเล็กออกก่อน มีอยู่ 5 ตัว ผม AFK เพิ่มไปได้อีก 2 ตัวนะฮะ นี่ ได้เพิ่มมาอีก 2 ตัว และยังไม่หมดนะฮะ ผมได้จากตัวรองตัวนี้มาอีก 3 ครับผม ใช่ฮะ เพราะว่าตัวรองตัวนี้ไปเจอ ห้องคูณร้อย นะครับ ตัวนี้ไปเจอห้องคูณร้อยก็เลยไปเปิดนะครับ สรุปเปิดมาได้ 3 ตัวเลยนะฮะ นี่ ได้เพิ่มมาอีก 3 ตัวครับผม พยายามเอาตัวหลักกับอีกรหัสหนึ่งเดินตามไปแล้วฮะ แต่หลงครับ หลงมั่วตัวไปหมดเลยหาไม่เจอก็เลยเอาตัวรองตัวนี้ไปเปิดแล้วกันนะฮะ เปิดก็เจอมา 3 ตัวนี่เลยนะฮะ จาก 5 ตัวได้เพิ่มมาอีก 2 ตัว แล้วตัวรองอีก 3 ตัวเป็น 10 ตัวพอดี ยัดเข้ามา แต่ได้เป็นตัวธรรมดาหมดเลยนะ ไม่ได้เป็น rainbow ไม่ได้เป็น shiny เลยนะฮะ ได้ธรรมดาล้วนๆ ตัวละเท่าไหร่นะเนี่ย ตัวละ 67 ล้าน แล้วคอมล่ะ คอมตัวละเท่าไหร่ คอมตัวละ 59 ล้าน แล้วก็นี่นะฮะ จริงๆอ่ะผมอัดไว้แล้วนะครับ แต่ตอนอัดผมไม่รู้ว่าตัวเองได้นะครับ อันเดี๋ยวผมขึ้น teaser ให้ดูยาวๆเลยกันหลังจากนี้นะฮะที่ผมเปิดได้มา เอาระหว่างนี้เราเปิดของในห้องนี้ได้ไหมเปิด ไปเปิดข้างนอกดีกว่า มันมองไม่ถนัดฮะ เปิดในนี้มองไม่ถนัด โอเค ถอดสัตว์ออกสักนิดนึง มา เปิดเล่นกัน เผื่อได้อีกสักตัว เปิด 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 ไม่ยั้งครับ ไม่ยั้ง ได้บ้างไหม ไม่น่าได้ มันน่าจะปรับเรทออกนะฮะ อ่าฮะ ลุยด้วยอันนี้ต่อ มาดิ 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 <laughs> ไม่ดูด้วย ไว้ดูทีเดียว อือหือ อือหือ เหงาจริง อันนี้ด้วยฮะ คูณ50 เปิดให้หมด ไม่ได้มั่งเลยเหรอ หรือว่าได้แล้ว ไม่ได้ฮะ <laughs> โอ้โห ยังมีถามด้วยหรือว่าได้แล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ที่ผมได้มานะครับ จริงๆก็อัดไปแล้วแหละ แต่ก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองได้นะฮะ ก็เลยมาอัดอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ได้ไป อ่ะ ใกล้จะอัปเดตแล้วนะครับ อีก 22 ชั่วโมงนะฮะ ก็เดี๋ยวดูหน้าทวิตกันดีกว่าว่าเขามีอะไรอัปเดตบ้างนะฮะ เพราะว่ายังไม่เห็นข่าวๆเลยว่ามันจะมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ อาจจะเป็นอีเวนต์ part 2ก็ได้นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันในทวิต อีกไม่ถึง 24 ชั่วโมงครับ จะมีอัปเดต แต่เขายังไม่มีอะไรที่จะบอกอัปเดตถัดไปเลย มีแต่ตัวที่จะเอามาขายเป็น Exclusive Pack นะฮะ ไม่มีนะครับ ไม่มี ยังไม่มีบอกนะครับ อันนี้คือตั้งแต่วันที่ 7 ยังเป็นอันเก่าอยู่หรือเปล่า หรืออันใหม่ อัปเดตรอบที่แล้ววันที่ นี่ อันนี้คืออันใหม่ เป็นอะไร เปิดประตูวันที่ 11 เสาร์ที่ 11 ก็ประมาณนี้ มันมีแค่เนี้ย มีบอกไว้แค่เนี้ย แต่คาดว่าในอีเวนต์ก็น่าจะยังอยู่นะครับ เพราะว่าห้องนี้ก็เป็นห้องในอีเวนต์ อาจจะเป็นประตูใหม่หรือเปล่า ไปสู่อีเวนต์ part 2อะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะ โอเค ก็ตามนั้นนะฮะ ในทวิตไม่มีอะไรที่จะบอกเราอีกแล้วนะฮะ ก็รอดูก่อนอัปเดตอีกทีแล้วกันนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ มีหลายๆคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นผมเล่นตั้งแต่ noob ไป pro อะไรประมาณนี้ฮะ จากกากไปเทพอะไรประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นด้วย ของอะไรสักอย่างนะฮะผมก็เลยอยากถามว่าอยากเห็นผมเล่นกากไปเทพในเวอร์ชั่นที่เทสัตว์โหดๆมาหรือว่าเริ่มใหม่หมดเลยนะครับอยากเห็นแบบไหนอ่ะก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะเรามาดูที่ Diamond View กันดีกว่าเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เข้ามาแล้วแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่ค่อยได้เข้ามาแล้วนะครับ ดูดิว่าตัวนี้ออกไป 3,000 จะยังออกง่ายอยู่ไหมเรามี 25 ล้านนะครับคือมัน spin แบบ bug ไม่ได้อะเห็นป่ะต้องกระโดดเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้แต่รองเท้า4อันล้วนเลยมาอันละ100,000เอ้ยเดี๋ยว 100,000แล้วเหรอได้แต่รองเท้าเอามาเฮ้ย ได้ quest อะไรอะในนี้มี quest ด้วยเหรอ อ๋อน่าจะอยู่ข้างนอกเป็น quest ให้ spin หรือเปล่า น่าใช่ เราไม่ได้ดูของเก่าๆเลยที่เขาเคยอัปเดตมานี่คือแบบแทบไม่ได้ดูเลยนะฮะ คือเล่นไปตอนอัปเดตแล้วหลังจากอัปเดตใหม่ก็ ไม่ได้สนใจอันของเก่าๆเลย <laughs> พวกของเล่นในมินิเกมอะไรที่ผ่านมาแล้วนี่ก็คือทิ้งร้างแห้งไปเลยแล้วผมก็เชื่อว่าหลายคนก็เป็นเหมือนกันนะฮะ อย่าง quest อะ quest ตามด่านนะฮะตอนนี้มีใครเล่นหรือเปล่า ตอนนี้มีใครทำ quest แล้วเอา สมุด quest ไปแลกหรือเปล่าผมก็ว่าน่าจะมีน้อยมากๆเลยแหละเพราะว่าพอของใหม่มาคนเขาเล่นของใหม่กันเขาก็ทิ้งของเก่าหมดแล้ว และอัปเดตยิ่งเยอะระบบยิ่งเยอะเกมก็ยิ่ง lag ผมว่าอัปเดตเก่าๆก็น่าจะดีนะแบบเอามาเป็นอีเวนต์ดีกว่านะฮะเอามาเป็นอีเวนต์เป็นของ limited ดีกว่าเอาทุกอย่างมาใส่ในเกมอะพอเอาทุกอย่างมาใส่ในเกมแล้ว มันทำให้เกมแบบดูดิเดี๋ยวหลุดไปเดี๋ยว lag บ้างเดี๋ยวค้างบ้าง bug เยอะนู่นนี่นั่นนะฮะ ก็เอาบางอย่างที่มันไม่จำเป็นก็เอาออกไปบ้างก็ได้นะอย่างแบบตีเปอร์เซ็นต์มาเลยว่าเอ้ยเครื่องนี้ใครเล่นน้อยบ้างใครเล่นน้อยเอาออกไปเถอะเกมมัน lag <laughs> มันมีผลกระทบต่อผู้เล่นไงอันนี้ก็บ่นเฉยๆ <laughs> เป็นความคิดเห็นส่วนตัวบ่นเฉยๆนะฮะ อย่าเอาไปคิดจริงจังมาก เมื่อก่อน100,000ป่ะหรือเท่าไหร่ 20,000หรือ100,000ทำไมตอนนี้100,000วะผม โอ้พอเหอะ เสีย gem เปล่าๆก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันอีกที ตอนอัปเดตนะฮะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแค่มาบ่นเฉยๆนะครับแล้วก็มาอัปเดตการได้สัตว์นะฮะไปละเจอกันคลิปหน้าฮะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe ครับผม เจอกันฮะ
There's one thing I need from you. Can you come?